สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jeabza คุณป้าไฮเปอร์นะคะ และขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมช่องของป้าเจี๊ยบนะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบมีเรื่องราวที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านฟังนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรักค่ะ เป็นความรักของคนวัยเจ็ดสิบกว่านะคะ หลายๆคนร้องว้าว วัยเจ็ดสิบกว่านี่ยังมีความรักเหรอ อย่าลืมนะคะว่าความรักเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะ ความรักเนี่ยมันไม่มีเฉพาะหนุ่มสาวอย่างเดียวเนาะ ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยเราอาจจะมีความรักที่มีเรื่องของฮอร์โมนทางเพศเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เลือดมันยังสูบฉีดยังกระชุ่มกระชวยยังอยากมีเรื่องของรสสัมผัสเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ความรักของ คนที่สูงอายุสูงวัยเนี่ยมันก็จะเป็นความรักแบบ เอ่อเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ เรื่องนี้จะมีเคล้าโครงเรื่องคล้ายกับหนังเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบเคยดูก็คือ Love Letter ค่ะ ป้าเจี๊ยบดูหนังเรื่องนี้แล้วป้าเจี๊ยบก็นั่งน้ำตาคลอนะคะ และป้าเจี๊ยบก็ไม่คิดว่าในชีวิตของป้าเจี๊ยบเนี่ยจะได้มารับฟังเรื่องราว ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะคะ คล้ายกับหนังเรื่องนี้นะคะ ป้าเจี๊ยบก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่ยายนะคะ ของพี่บิลลี่นะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวละครก่อนนะคะว่าพี่บิลลี่ก็คือพี่ชายของเจนะคะ เอ่อ เขามีบ้านอยู่ที่โอไฮโอนะคะ ส่วนแม่ยายของบิลลี่เนี่ยนะคะป้าเจี๊ยบจะเรียกเขาว่าจูลี่นะคะ จูลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงอเมริกันนะคะ อายุเกือบแปดสิบแล้วค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแม่ม่ายนะคะ สามีก็เสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งปอดนะคะ แกก็เป็นม่ายมาระยะหนึ่งนะคะ แล้วแกก็มาพบรักกับเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเป็นพ่อม่ายเหมือนกัน ซึ่งป้าเจี๊ยบจะเรียกว่าจิมมี่นะคะ สองคนเนี่ยเขาก็รักกันนะคะ และวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาตกลงปรงใจเป็นแฟนกันนะคะ จูลี่เขาก็ย้าย ไปอยู่บ้านของจิมมี่นะคะ แต่เขาไม่ได้แต่งงานกันนะคะ เขาก็มีสถานะเป็น boyfriend กับ girlfriend กันแค่นั้น เป็นแฟนกันแค่นั้นไม่แต่งงานนะคะ เอ่อ จูลี่เนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่บ้านของจิมมี่ในตอนกลางคืนนะคะ และในตอนเช้านะทุกวันเลย เขาก็จะกลับมาที่บ้านลูกสาว ก็คือบ้านของพี่บิลลี่เนี่ยนะคะ แล้วก็จะมานั่งดูทีวี มานั่งทานอาหาร ไปช้อปปิ้ง ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆในกับลูกสาว ซึ่งตอนที่ป้าเจี๊ยบไปเยี่ยมพี่บิลลี่เนี่ย เราก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันตลอดแหละ เช่นไปช้อปปิ้งบ้าง ไปเล่นบิงโกบ้าง ทำอาหารทานกันบ้างนะคะ หลังจากนั้นประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย จูลี่เนี่ยเขาก็จะกลับบ้านนะคะ ไปบ้านของจิมมี่ซึ่งเป็นแฟนเขาเนี่ย แล้วก็ค้างคืนที่นั่น ชีวิตเขาก็น่าจะราบรื่นดีเนาะเพราะเขาก็รักกันแบบผู้ใหญ่นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันดูแลกันนะนั่งคุยกันนะแล้วมองจากลักษณะภายนอกเนี่ย จิมมี่เขาก็เป็นคนแข็งแรงนะคะส่วนจูลี่เนี่ยเขาก็ดูว่าน่าจะอ่อนแอกว่าด้วยซ้ำไปเพราะเขาเป็นผู้หญิงแบบอ้วนเนาะอเมริกันอ้วนๆเดินนิดนึงก็รู้สึกว่าเหนื่อยหอบอะไรประมาณนี้นะคะแต่อะไรมันก็ไม่มีความแน่นอน ก่อนที่ป้าเจี๊ยบจะเดินทางกลับเนี่ยนะคะก็คือเดือนตุลาคมหกสามเนี่ย จูลี่เนี่ยเขาก็มานั่งร้องไห้ ป้าเจี๊ยบก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ถามเขาเขาก็บอกว่าจิมมี่เนี่ยไปตรวจร่างกายแล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งนะคะป้าเจี๊ยบก็อ้าวตายแล้วเป็นมะเร็งแต่ป้าเจี๊ยบก็ไม่แน่ใจว่าป้าเจี๊ยบถามเขาหรือเปล่าว่าเป็นที่ไหนนะคะไม่ไม่แน่ใจป้าเจี๊ยบก็ปลอบใจไปว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้ การแพทย์เขาเก่งออกเดี๋ยวก็รักษาได้นะนู่นนี่นั่นอะไรก็คุยปลอบใจกันไป แกก็ไม่พูดอะไรแกก็เช็ดน้ำตาป้อยๆอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เหตุหลังเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ยังปกติดีนะคือจิมมี่เนี่ยเขาก็รับสภาพได้วันที่ป้าเจี๊ยบจะกลับเนี่ยเขายังเดินทางมาที่บ้านบิลลี่แล้วก็มา say goodbye กับป้าเจี๊ยบเลยนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอะไรประมาณนี้แล้วก็คุยกับเจเนาะเจเขาก็คุยด้วยแล้วก็ไปแสดงความเสียใจด้วยนะที่เธอเป็น มะเร็งแล้วก็ฉันหวังว่าเธอจะสู้ๆนะอะไรประมาณนี้ก็คือให้กำลังใจกันแล้วก็กลับมา คราวนี้หลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ยนะพอเรามีเรื่องเกี่ยวกับคาร่าเนาะที่ว่าคาร่าเนี่ยก็เป็นมะเร็งนะคะคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อาจจะไม่รู้นะว่าคาร่าคือใครคาร่าก็คือสุนัขของเจนะคะคาร่าเนี่ยก็เป็นมะเร็งที่ตับแล้วก็เป็นมะเร็งที่กระดูกเนาะคุณหมอก็ลงความเห็นว่าควรจะให้คาร่าเนี่ยเขานอนหลับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็เจ็บปวด นะคาร่าเนี่ยเขาก็นอนหลับยาวไปแล้วนะคะ เจเนี่ยเขาก็เสียใจนะคะเพราะว่าในความคิดของเขาเนี่ยคาร่าเนี่ยไม่ใช่หมาคาร่าเนี่ยเหมือนลูกสาวของเขาคนหนึ่งอันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความรักนะที่มนุษย์มีให้กับสัตว์นะคะเป็นความรักเรียกว่าเกินบรรยายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เขามอบให้คาร่าเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีเลิศอะที่สุดอะที่ป้าเจี๊ยบเองก็ไม่สามารถจะทำได้อะแต่ว่าป้าเจเนี่ยทำได้นะคะเขามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคาร่าเสมอนะคะคือรักเหมือนกับลูกสาวจริงๆเนาะ หลังจากที่คาร่าเนี่ยตายเขาก็โทรไปหาพี่บิลลี่ว่าคาร่าตายแล้วนะบิลลี่อะไรอย่างเงี้ยคือบิลลี่เขาก็รู้จักคาร่าเป็นอย่างดีนะสองพี่น้องเขาก็ปรับทุกข์ปรับโศกกันไปและบิลลี่เขาก็เลยเล่าให้เจฟังว่าเออเธอ ยังจำเรื่องของจิมมี่ได้ไหมจิมมี่ที่เป็น boyfriend ของแม่ยายฉันน่ะตอนนี้บิลลี่เนี่ยเขาเอ่อจิมมี่เนี่ยเขาอาการหนักมากขึ้นแล้วนะและตอนนี้จิมมี่เนี่ย เขาปฏิเสธการรักษาเขาไม่ยอมรักษาต่อแล้ว นะแล้วเขาก็บอกให้แม่ยายฉันเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน นะเจ๊ก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะเขาก็บอกว่าเหตุผลที่เขาให้แม่ยายฉันนะให้จูลี่กลับมาอยู่บ้านก็เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นจูลี่อ่ะเสียใจ คือพอไปปฏิเสธการรักษาแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะตายแล้วเขาจะตายวันไหนก็ไม่รู้นะเขาทนได้แค่ไหนเขาก็ทนแค่นั้นแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาเมื่อเขาตายเนี่ยเขาก็อยากจะตายเพียงลำพังไม่ต้องการให้จูลี่เห็นเขาตาย เขาไม่ต้องการให้จูลี่ต้องมาเสียใจที่มันเห็นเขาเนี่ยเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แล้วก็ต้องเผชิญกับความตายเนี่ยเขาไม่อยากให้จูลี่เห็นภาพนั้นเขาเลยไล่จูลี่กลับบ้าน นะซึ่งจูลี่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่ให้อยู่เนาะตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์จะอยู่บ้านเขาก็ต้องกลับบ้านแต่จูลี่เนี่ยเขาก็ขอต่อรองว่าเออฉันเป็นห่วงเธอนะเออเธอจะให้ฉันมามาหาเธอมาดูแลเธอหน่อยไม่ได้ไหมนะจิมมี่เขาเลยบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันอนุญาตให้เธอมาบ้านฉันได้วันละสองชั่วโมงแม่ทำอย่างก็ลงเวลาเลยเนาะให้มาสองชั่วโมงเธอจะมาเวลาไหนเธอก็บอกเวลามาเลยเธออยากจะมาเยี่ยมเยียนฉันมาดูแลอะไรฉันก็ให้เวลาสองชั่วโมงเสร็จแล้วเธอก็กลับบ้านเธอไป เนี่ยก็ให้กระบอกแบบเนี้ยนะ จูลี่แกก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะแกก็เสียใจอ่ะแต่แกก็ทำอะไรไม่ได้แกก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนะคะในเหตุผลที่จิมมี่เนี่ยเขาไม่รักษาเนี่ย ป้าก็ถามเจเนาะว่าเออทำไมเจเขาบอกว่าเออจิมมี่เนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องการเงินเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขาได้รับเงินโซเชียลหรือเงินบำนาญเนี่ยหลังจากที่เขาเออเกษียณแล้วเนี่ยถ้าฐานเงินเดือนเขาน้อยเขาเสียภาษีน้อยเขาก็จะรับเงินโซเชียลเนี่ยไม่มากเพราะนั้นเนี่ยในการดำรงชีวิตเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นบิลแต่ละเดือนเนี่ยมันก็เยอะนะแล้วต้องมาจ่ายค่ารักษาอีกอะไรอีกเนี่ยซึ่งมันไม่พอใช้นะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าถึงเขาเสียเงินรักษาไป มันก็ไม่ทำให้เขาดีขึ้นเขาก็คือไม่รอดอยู่แล้วเขาก็ต้องตายก็เหมือนกับว่าเขารู้ตัวเขาว่าเขาเป็นระยะไหนแล้วก็มันคงจะยากในการรักษา อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้าเจี๊ยบก็คิดเอาเองนะว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมีเรื่องเอ่อปัญหาต่างๆที่มันเกิดจากการรักษานะตามมาเนี่ยเขาถึงปฏิเสธการรักษา เพราะว่าเจี๊ยบคิดว่าคนเรามันก็รักชีวิตทั้งนั้นแหละใครก็เป็นขึ้นมาแล้วมันก็อยากรักษาตัวทั้งนั้นเนี่ยคงไม่มีใครอยากตายง่ายๆหรอกมั้งอะไรเงี้ยนอกจากว่ารู้ว่ามันรักษาแล้วมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะป้าเจี๊ยบก็คิดเองนะนี่คิดเองเนี่ยแต่สิ่งที่ป้าเจี๊ยบ มองว่าเฮ้ยแล้วทำไมเขาจะต้องแบบว่าให้แฟนเขาเนี่ยกลับไปอยู่บ้านไม่ให้แฟนเขาอยู่ด้วยคือในความรู้สึกป้าเนาะป้าคิดว่ายามที่เราเจ็บป่วยเนี่ยคนที่เราอยากจะให้อยู่กับเรามากที่สุดนะน่าจะเป็นแฟนเราไหมเหมือนเราต้องการกำลังใจอ่ะอยากจะจับมือกันไว้อ่ะแล้วก็เออถ้าฉันตายฉันก็ขอจับมือเธอแล้วก็หมดลมหายใจไปเนาะอะไรเงี้ยนี่ในความคิดของป้าเนาะไอ้ดูหนังละครมากไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ยป้าคิดแบบนี้นะคือเราน่าจะอยู่ดูแลกันแล้วกันน่ะได้ป้อนยากันบ้างได้ทำอาหารให้กินบ้างดูแลกันในช่วงสุดท้ายของชีวิตนี่ในความคิดของเรานะแต่ป้าก็เลยบอกเจว่าเออฉันไม่เห็นด้วยนะกับการที่จิมมี่เนี่ยให้จูลี่กลับบ้านทำไมไม่ให้จูลี่อยู่ดูแลแล้วป้าเจี๊ยบก็พูดไปในในเหตุผลของตัวเองเนาะเจก็เลยบอกว่าเธอเข้าใจไหมว่า จิมมี่เขาเป็นเจ้าของบ้านในเมื่อเขาไม่ต้องการให้เราอยู่เนี่ยเราก็ต้องกลับ แล้วเขานะตัดสินใจไปแล้วเนี่ย จูลี่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบมาดื้อแพ่งอะไรกับเขาและอีกอย่างหนึ่งเธออย่าลืมว่าเขาไม่ได้แต่งงานกันนะไม่เหมือนเธอกับฉันถึงเธอกับฉันแต่งงานกันเธอก็มีสิทธิ์อยู่ในบ้านฉันได้ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ไล่เธอไปไหนได้แต่เขาไม่ได้แต่งงานกันเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเจ้าของบ้านเขาไม่ยินยอมเนี่ยเธอก็ต้องไป นะ ป้าก็บอกโอ๊ยถ้าเป็นป้าป้าจะไม่ยอมเจ๊ก็หัวเราะเขาก็เลยบอกว่าถ้าถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยเธอก็ต้องยอมเพราะว่าเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่บ้านเขาโดยที่เจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตเนี่ยเจ๊ก็เลยพูดคำนี้นะป้าก็เลยมีความรู้สึกว่าแหมเรื่องนี้มันทำไมเป็นเรื่องเศร้าอ่ะเหมือนหนังเลยอ่ะเหมือนหนังเรื่องเอ่อ Love Letter ที่ป้าเคยดูอ่ะมันเศร้าอะไรขนาดนี้ที่พระเอกแบบเอ่อตายเพียงลำพังโดยที่ไม่ให้นางเอกรู้อะไรประมาณเนี้ยแล้วป้าก็มีความรู้สึกว่าเออไอ้ความรักแบบเนี้ยเป็นความรักที่มันทรมานหัวใจเนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดยังไงบ้างถ้าเพื่อนๆมีแฟนที่เป็นมะเร็ง หรือเป็นโรคอื่นนะที่มองเห็นความตายอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากจะดูแลคนที่เรารักเนี่ยจวบจนลมหายใจสุดท้ายไหม แล้วเพื่อนๆมีความคิดอย่างไรบ้างกับการที่เราจะต้องต่อสู้กับโรคร้ายเนี่ยจนกระทั่งหมดลมหายใจของเราไปอ่ะหรือเราอยากจะ เป็นฝ่ายร้องขอ ความตายให้ตัวเราเองนะอย่างถูกกฎหมายนะคะไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของว่าลุกขึ้นมาโดดตึกผูกคอยิงหัวตัวเองอะไรไม่ใช่นะอันนั้นมันเป็นการฆ่าตัวตายแต่ที่ป้าถามเนี่ยป้าคุยถึงในเรื่องของการที่เราเรียกหาความตายให้กับตัวเองที่ถูกต้อง นะตามกฎหมายเกี่ยวกับ ทางเลือกทางการแพทย์เนาะเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะคะกับเรื่องนี้เนาะวันนี้ป้าเจี๊ยบก็อาจจะนำเรื่องเศร้าเนาะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมาแชร์เพื่อนๆฟังป้าเจี๊ยบก็อยากจะเอ่อรับฟังนะข้อคิดความเห็นจากเพื่อนๆหลายๆคนนะคะว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะป้าเจี๊ยบอยากฟังคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ป้าเจี๊ยบในการทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามกันค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย